ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่เป็ดบดลงไปค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะน้ำมันในเป็ดเยอะอยู่แล้วค่ะ รวนเป็ดให้สุกเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอเนื้อเป็ดเปลี่ยนสี ให้ใส่กระเทียมสับ
It sound right, boy.
ใส่พริกจินดาแดงสับ แล้วผัดให้พริกกับกระเทียมหอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ เริ่มต้นด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ ใส่ผงปรุงรส ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ใส่ถั่วฝักยาว
It sound right, boy.
ผัดให้ถั่วฝักยาวสุก แล้วใส่ใบกะเพรา ผัดให้ใบกะเพราสลดความร้อน ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป
It sound right, boy.
สำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์ให้แล้ว กดแชร์ให้แล้ว ขอขอบคุณมากค่ะ ผัดกะเพรา เป็ดใส่ถั่วฝักยาว
Check the mic and make sure it sound right, boy.
พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ